สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะตัวละครใหม่ที่เข้าทางด้านของเซิร์ฟจีนอ่าจีนหลักนั่นเองนะหรือจีนย่อหนึ่งก็แล้วแต่นะก็เป็นเรื่องของฮาคุจิกับโคยุกิใช่ไหมที่เราบอกไปเมื่อวานนะแล้วก็วันนี้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาทำการดู skill ตัวละครนะอยู่ไหนสักอย่างเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะมาทำการดู skill ตัวละครแล้วก็มาลองดู skill อ่าแปล skill ตัวละครดูว่ามันแจ๋วขนาดไหนนะสำหรับทางด้านของตัวละครนี้นะแล้วก็เดี๋ยวรอเข้าอ่าจินย่อสองก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยจัดกันนะของเวอร์ชันลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าอีกกี่สัปดาห์ผมคิดว่าน่าจะ สองสาม สัปดาห์อะไรประมาณเนี้ยไม่ไม่น่าจะเกินเนี้ยมันน่าจะเข้านะก็เดี๋ยวรออีกทีนึงก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาทำการรีวิวอีกทีนึงนะเพราะว่าอ่ามันจากที่อ่านดูนะมันเป็นตัวละคร fighter อืมใช้คำว่าเป็นตัวละคร fighter แล้วกันคือมันจะเขียนว่าแท้งก็จริงแต่ว่า skill โดยรวมเนี่ยแม่งมีแต่ damage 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 แล้วก็ damage เพิ่ม damage buff damage อะไรประมาณนั้นนะเออก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าความเถื่อนของตัวละครเนี่ยมีประมาณไหนบ้างนะอ่ะก่อนที่ไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดก็สมัครของตัวเกม x เจ็ด Game ก่อนนะครับผมโอเคไป อ่ะหลังจากกดลิงก์ใต้คลิปนะเราจะมาอยู่ทางหน้าของหน้าโหลดทางตัวเกมอย่างนี้นะก็สามารถสแกนดาวน์โหลดได้ของแอป x เจ็ด Game นะใครเป็น iOS สามารถโหลดของ iOS ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android นะหลังจากนั้นก็ทำการติดตั้งตัวเกมติดตั้งตัวแอปให้เรียบร้อยแล้วก็พิมพ์ทางด้านของ Demon Slayer ในแอปพลิเคชันของ x เจ็ด Game อ่ะหาเวอร์ชันที่มันเป็นทางด้านของลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้อ่ะเราทำการดาวน์โหลดมาก็จะเข้าเป็นทางตัวเกมที่ผมเล่นเป็นปกตินะครับผมอ่ะหลังจากกดเข้าเกมมานะเราจะอยู่หน้าจอหน้านี้เลยแล้วก็กดข้างล่างเป็นลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะหลังจากกดหนึ่งครั้งเนี่ยเราต้องทำการกรอกอีเมลของเราไปก่อนแล้วก็กดทางด้านของการรับรหัสรหัสหกตัวจะถูกส่งไปในอีเมลเราสามารถไปก๊อปรหัสหกตัวมากรอกในช่องกรอกรหัสได้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบแล้วก็กดยืนยันตรงนี้เป็นการยอมรับเงื่อนไขของตัวเกมปกติแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ทำการกดเข้าเกมได้ปกตินะครับ โอเคหลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาเดี๋ยวเรามาทำการดู skill ตัวละครกันก่อนนะว่าจะเดือดขนาดไหน เอ่ออยู่ตรงไหนวะ <laughs> ลืมแล้วนะอ่านี่นี่นี่เดี๋ยวผมขอปรับ speed เป็นคูณหนึ่งแล้วกันจะได้ดูแบบชัดๆนะของอันนี้มา ลองดู อันนั้นคูณหนึ่งนะของ F อ่าของ x เจ็ด Game แล้วตรงนี้ก็คูณหนึ่งด้วยอ่ะตีโป๊ะ เหมือนเมื่อกี้เหมือนทำไมผมเห็นเหมือนเหมือนมันอุ้มกระทืบลงวะไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวดูไปก่อน ในขอกดคูณสองไปหน่อยนึง อันนี้ ulti โหแม่ง แม่งปล่อยพลังขึ้นเต่าแม่ง แม่งเหมือนปล่อยรวมพลังกันเป็นพลังขึ้นเต่าแล้วก็ยิงไปข้างหน้าเลยอะเมื่อกี้ ใช่ไหมถ้าผมดูไม่ผิดนี่มันน่าจะใช่นะน่าจะใช่เลยอ่ะนี่มันพลังขึ้นเต่าคู่จะชัดเลย อ่ะเดี๋ยวดู skill ย่อยอีกทีนึง ไอ้ของชิโนบุตีไปก่อนเดี๋ยวรอ turn สามตี skill ย่อย เมื่อกี้มันผมเห็นมันเหมือน อ๋ออันนี้ตีก่อนปุ๊บตีหนึ่งที อ่านี่ turn ไหนเนี่ยอ่ะทำไม skill มันแค่นั้น ปกติ skill มันต้องมีสองจังหวะดิ แล้วตัวละครเปิดช้าไปหน่อยนะ bug ไปซะละ นั่นไง มันช้าไปนะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดอีกสักนิดนึง ผมว่ามันช้าไปว่ะ เดี๋ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะลองดูใหม่ดูใหม่ อ่ะตีนี่นะ เนี่ยมันเหมือนตอนตอนขากลับอ่ะเหมือนจะเป็นการอุ้มกลับนะ เออเหมือนตอนตอนตีตอนตีเนี่ยจะตีตรงกลางใช่ไหมตอนขากลับเนี่ยมันเหมือนอากาศเนี่ยจะอุ้มโคยุกิกลับนะ อ่า ulti มา นี่ ไอ้นี่มันปล่อยพลังขึ้นเต่าคู่ชัดๆเลย ต้องใช้คำว่า beam แห่งรักว่าประมาณอะไรประมาณนั้นอ่ะก็เนี่ย skill มันมีประมาณนี้นะ คือด้วยความที่ว่ามันเป็นแค่ตัว test นะ มันเลยแบบยังดูแบบเต็มๆไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามันเข้าเซิร์ฟจีนย่อสองของเราเนี่ย เดี๋ยวทำการจัดแน่นอนนะ เพราะตัวละครเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นตัวละครเก่งนะนี่อ่ะก็อันนี้ turn ที่สามผมคิดว่า skill มันอาจจะมีสองประเภทมั้งของ skill ย่อยนะ เพราะว่ารอบที่สามเมื่อกี้มันเข้าไปตีปกติ หรือเดี๋ยวต้องไปดู skill อีกทีนึงเผื่อมัน cooldown นานกว่าปกตินะนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันโอเคอันนี้ประมาณนี้พอนะมา เดี๋ยวเรามาดูการ skill ตัวละครนะของเอ่อฮาคุจิแล้วก็ ชื่ออะไรนะฮาคุจิแล้วก็ เอ่อโคยุกิเออนั่นแหละชื่อแม่งเรียกยากไหมอ่ะเดี๋ยวผมขอดูสคริปต์ผมไปด้วยละกันในการอ่าน skill มาทางด้านของอ่าต้องบอกก่อนตัวละครนะ เป็นทางด้านของตัวละครอสูรเป็นตัวละครสายแท้งนะอ่ะมา skill ที่หนึ่งนะอ่าโจมตีศัตรูทุกตัวสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี แล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มสถานะระเบิดเสียงสวรรค์ให้กับเป้าหมาย ซึ่งสถานะระเบิดสวรรค์เนี่ยมันจะทำตาประทับลดพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลด speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์นี้คงอยู่ สอง turn ไม่สามารถถูกลบล้างได้อ่ะแล้วก็หลังจากอ่าเอฟเฟกต์นี้เกิดหลังจากตีฮิตแรกไปใช่ไหมแล้วก็ถัดไปเป็นการโจมตีฮิตที่สองฮิตที่สองเนี่ยจากนั้นจะโจมตีศัตรูอีกครั้งหนึ่งสร้างความเสียหาย สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี แล้วก็ศัตรูที่ติดทางด้านของระเบิดสวรรค์เนี่ยจะทำการ เอ่อ stun อืมคือ ไอ้ระเบิดสวรรค์น่ะมันมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมก็คือโอกาสค่อนข้างเยอะอยู่นะในการติด stun อ่ะใครที่ติดระเบิดสวรรค์เนี่ยมันจะทำการ stun เป็นเวลาหนึ่ง turn แล้วก็ได้รับความเสียหายจริงเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดสูงสุดของเป้าหมาย น่าจะเป็นของ Max เอช พี ของคู่ต่อสู้ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ damage โบนัสสูงสุดเนี่ยไม่เกิน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของอากาศะนั่นเองนะเอฟเฟกต์เสริมของการปลด skill หลังจากใช้ skill นี้ทุกๆหนึ่ง unit ที่ติด critical จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ เอช พี ต่ำที่สุดเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของอากาศะนั่นเองนะก็เป็นการตีหมู่แล้วก็ทุกตัวที่ติดคีเนี่ยต่อหนึ่งตัวเนี่ยจะทำการฮิวเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนเราที่ เอช พี ต่ำที่สุดประมาณนี้อ่ะ skill หนึ่งก็ถือว่าแค่ skill หนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างโอเคแล้วนะตีสอง hit hit แรกมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลดพลังโจมตีลด speed hit ที่สองเนี่ยศัตรูที่ติดสถานะแรกเนี่ยจะโดน stun หนึ่ง turn แล้วก็โดนความเสียหายจริงเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วก็มีการฮิวให้อีกอ่ะ skill หนึ่งเนี่ยค่อนข้างอรรถประโยชน์มากเพราะว่ามันมีทั้ง debuff ทั้ง ซี ซี ทั้งการฮิวในตัวนะถือว่าดีสุดๆอ่ะถัดไป skill passive passive คือเพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ speed อีก สามสิบ หน่วยอ่ะ แล้วก็เมื่อเริ่มโจมตีก่อนโจมตีเนี่ยจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังโจมตีฟื้นฟู เอช พี ให้กับตนเองเท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ถ้า เอช พี ปัจจุบันของตัวเองเนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำการฟื้นฟู พลังชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ เอช พี ต่ำที่สุดตามจำนวน เอช พี สูงสุดอ่าสูงสุดของตัวละครนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ก็ถ้าสมมติเลือดเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะ heal สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ น่าจะประมาณนั้นเออถ้าจะถ้าถ้าถ้าคำนวณไม่ผิดอ่ะแล้วก็เมื่อถูกอ่าเมื่อตัวละครเราเนี่ยถูกโจมตี ตัวละครเราเนี่ยอ่าจะได้รับโล่ป้องกันความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีได้รับ หนึ่ง ชั้นนั่นเองและอ่าและได้รับทางด้านของ หนึ่ง ชั้นเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นก็คืออ่าเมื่อมีอย่างน้อย ห้า ชั้นเนี่ย อ่าหลังจากถูกโจมตีเนี่ยจะเข้าสู่สถานะกัน damage จริง หนึ่ง turn น่าจะเป็นกัน true damage อ่าแล้วก็เมื่อถูกโจมตีทุกอ่าถึง สิบ ครั้ง หลังจากถูกโจมตีเนี่ยลบล้างเอฟเฟกต์ control ทั้งหมดที่ติดอยู่กับตัวเราและเข้าสู่สถานะกัน control หนึ่ง turn อ่ะเอาง่ายๆนะก็คือ มันมีอยู่ สอง ส่วนของ skill นะ เมื่อตัวละครเราเนี่ยโจมตีก่อนโจมตีเนี่ยเราจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากโจมตีเนี่ยฟื้นฟู เอช พี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้า เอช พี ปัจจุบันเนี่ยเรามากกว่า แปดสิบ เนี่ยจะทำการ heal ให้เพื่อนอ่ะแล้วก็ถ้าตัวละครเราเนี่ยถูกโจมตีเฉพาะอากาศนะเฉพาะตัวละครนี้นะถ้าตัวละครเนี่ยถูกโจมตีเนี่ยจะได้รับทางด้านของโล่กันความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วก็ได้รับทางด้านของอ่า stack buff หนึ่ง stack อ่าถ้าเก็บได้ครบ ห้า stack เนี่ยก็คือถ้าเราโดนโจมตี ห้า ครั้งเนี่ยเราจะได้รับสถานะกันความเสียหายจริง หนึ่ง turn แล้วก็ถ้าเราโดนตีครบ สิบ ครั้งเนี่ยเราจะล้าง ซี ซี ออกทั้งหมดแล้วก็เข้าสู่สถานะกัน ซี ซี อ่ะประมาณนี้ ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโอเคมาก อันเนี้ย ไม่ต้องใส่กัน ซี ซี ก็ได้นะ เอ๊ะแต่ว่า มันมีผลแค่หนึ่ง turn นะ เอาจริงกัน ซี ซี ก็อาจจะควรใส่นะ เพราะว่าถ้าเราโดนตีไม่ถึง สิบ ทีเนี่ยมันก็ไม่ล้าง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ากัน ซี ซี เนี่ยใส่ไว้น่าจะมีประโยชน์กว่านะ ถือว่ากันเหนียวกว่าประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ ทางด้านของไอสถานะที่มันบอกเนี่ยที่เป็นหนึ่ง stack ถึงสิบ stack เนี่ยเมื่อถูกโจมตีนะ ก็คือสถานะความโกรธนั่นเองนะ เมื่อเราถูกโจมตีเนี่ยเราจะได้รับสถานะความโกรธก็คือไอ้ห้า stack สิบ stack อะไรประมาณนี้แหละอ่ะซึ่งสถานะความโกรธเนี่ยจะทำการเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ สะสมได้ ยี่สิบ ชั้น คือเพิ่มพลังโจมตีได้สูงสุดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คงอยู่จนจบการต่อสู้ไม่สามารถถูกลบล้างได้ ตัวแท้งที่ โดนตีแล้วจะตีแรงขึ้น แล้วเราสามารถมีโล่แล้วล้าง ซี ซี กัน damage จริงกัน control ได้อีก ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโอเคมาก โอเคแบบสุดๆนะ เท่าที่ผมดูจาก skill นะอ่ะ ถัดไปเป็นทางด้านของ ulti นะ beam แห่งรักของเรานั่นเองนะ เพราะว่า beam แห่งรักหรือพลังคลื่นเต่าประสานแห่งรักอะไรก็แล้วแต่จะเรียกกันไปแล้วกันนะนี่อ่ะ skill ก็คือ อ่า เดี๋ยวนะ โจมตีศัตรูทุกตัวสร้างความเสียหาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี แล้วก็ต่อแถวหน้าของศัตรูเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เหมือนจะมี สอง phase ของ skill ประมาณนี้อ่ะ แล้วก็หากตัวละครเราเนี่ยมีสถานะความโกรธอยู่เนี่ยทุกหนึ่งชั้นของสถานะความโกรธเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น damage เสริมต่อศัตรูทุกตัวเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี damage จริงต่อศัตรูแถวหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเป็นความเสียหายจริง อืม ประมาณนี้ อันนี้คือทุกหนึ่ง stack ของอันนี้นะ มันจะแรงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครมันเหมือนตัวละคร late game คือต้องเก็บ stack ให้เยอะก่อน แล้วก็เหมือนจะเก่งขึ้นตอนท้ายๆประมาณเนี้ย อ่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เขาเรียกว่าเก่งเรื่อยๆ เก่งเรื่อยๆ เวลา turn ท้ายๆเนี่ยมันก็จะเก็บ มันจะปิดอาจจะไวขึ้นหน่อยอะไรประมาณเนี้ยก็แล้วแต่ละกันนะนี่ อ่ะ แล้วก็ หลังจากใช้ skill นี้ลบสถานะ อ่า หลังจากใช้ skill นี้ลบสถานะความโกรธทั้งหมดที่มีอยู่ จากนั้นทุกหนึ่งชั้นของสถานะที่เราลบออกไปเนี่ย คือถ้าสมมติเรามีสิบ stack ใช่ไหม มันจะลบออกไปหมดสิบ stack แล้วก็ทุกหนึ่ง stack ที่โดนลบออกไปเนี่ย จะทำให้ตัวละครเนี่ยได้รับโล่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี โล่คงอยู่สอง turn ไม่สามารถถูกลบล้างได้ ถ้าสมมติ stack เราเต็ม ยี่สิบ stack มันลบออกหมดปุ๊บเนี่ย เราจะได้รับโล่ ถ้า ถ้าคำนวณ ถ้าคิดไม่ผิดนะ คือได้รับโล่ สองพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ของพลังโจมตีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้หนามากเท่าไหร่ เพราะว่าตัวละครมันพลังโจมตี ถ้าถึงแบบสุดๆจริงๆนะ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แบบเยอะเวอร์ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยโล่เนี่ยอาจจะดูเหมือนเยอะนะ สองพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี แต่ว่าพลังโจมตีกับเลือดเนี่ยมันห่างกันเยอะ ตัวละครที่ผมคิดว่าถ้ามันได้ตาม max เลือดอ่ะมันจะเยอะกว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะสัก สองล้านหรืออะไรประมาณ เอ๊ะ อาจจะมากกว่าสองล้านเลย อาจจะสักยี่สิบหรือสองร้อยล้าน สองร้อยล้านไม่น่าถึง อาจจะสักยี่สิบล้านหรืออะไรประมาณเนี้ย ก็ถือว่าไม่ค่อยโกงเท่าไหร่ เพราะว่าตัวละครปัจจุบันเนี่ยมันตีกันทะลุอยู่แล้วนะ น่าจะตีกันหลักร้อยล้านอยู่แล้วนะ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่อันนี้ อ่ะ ถัดไป เป็นเรื่องของ passive passive ตัวละคร เอ่อ เอ่อ ตัวละครเนี่ยจะได้รับสถานะคำสัญญา เดี๋ยวนะ อ่ะ ถูกละ ตัวละครเนี่ยจะได้รับทางด้านของสถานะคำสัญญา แล้วก็ผลของสถานะเนี่ย ขณะที่อยู่ในสถานะคำสัญญาเนี่ย เมื่อได้รับความเสียหายและแรงถึงตายเนี่ย จะเป็นอมตะชั่วคราวคงอยู่สี่ turn ชั่วคราว จะเข้าสู่ เดี๋ยวนะ จะเข้าสู่สถานะอมตะ อมตะชั่วคราวสี่ turn สี่ turn นี่เขาไม่เรียกว่าชั่วคราวนะจริงๆ สี่ turn นี่มันเยอะมากนะ ไม่ ไม่ใช่ชั่วคราวนะนี้ ทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยถูกโจมตีเนี่ย ตัวละครเนี่ยจะได้รับทางด้านของหนึ่งชั้นความโกรธเพิ่มขึ้น เอ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี ถือว่าทำให้ตัวละครมันเก็บ stack ความโกรธได้เยอะขึ้น เออ อันนี้ อันนี้ดี อันนี้ดี อ่ะ และการใช้ skill เนี่ยจะไม่ลบชั้นของความโกรธ เดี๋ยวนะ ulti ใช่ไหม หมายถึง ulti เออ ulti ไม่ลบล้างความโกรธด้วย เออ อันนี้ดีเว้ย เออ แปลว่าถ้าทำ ถ้าทำ ถ้าจำไม่ผิด อ่า passive สามเนี่ย น่าจะอยู่ที่หนึ่งดาวรุ้งมั้ง แปลว่าถ้าตัวละครเนี่ยทำหนึ่งดาวรุ้งอ่ะ มันจะทำการเวลาใช้ ulti เนี่ย มันจะไม่ลบค่าเกรดอ่า เกรดความโกรธ เอ้ย ไม่ลบ stack ความโกรธ เออ เออ นี่ถือว่าดี ผมคิดว่าขั้นต่ำเนี่ย คือควรจะ อ่า ปลด skill ทุกอย่างเนี่ยให้เป็นเลเวลสาม อืม ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็เมื่อสิ้นสุดเอฟเฟกต์อมตะเนี่ย ตัวละครนี้จะลบ อ่า stack ความโกรธที่สะสมไว้ทั้งหมด และทุกหนึ่งชั้นเนี่ยจะทำการฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี โอเค ประมาณนี้ แปลว่าตอนที่เป็นอมตะเนี่ยเลือดไม่ได้เพิ่มนะ ไม่ได้เพิ่ม แปลว่าตอนเป็นอมตะเนี่ยเลือดมันจะเป็น เป็นหนึ่งตลอดเวลา อ่ะ ตอนเป็นอมตะเลือดเป็นหนึ่งตลอดเวลา แล้วก็พอจบจากอมตะสี่ turn ปุ๊บ ก็จะลบ stack อ่า ความโกรธเพื่อเด้งเลือดให้กับตัวเองให้มันเยอะ ให้มันเต็มหลอดประมาณนี้ อ่ะ ถือว่าโอเค ไม่ ไม่แย่ แต่ผมไม่ ไม่ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันโดนมุยตีตายได้หรือเปล่านะ ตอนเป็นอมตะนะ ถ้าโดนตีตายได้เนี่ยก็แปลว่า อาจจะผิด meta ไปหน่อยนึง อืม ผมคิดว่ามันอาจจะผิด meta ไปหน่อยนึง อ่ะ ถัดไปสถานะคำสัญญาเนี่ย อ่า ได้รับความเสียหายถึงตายเนี่ยจะเข้าสู่สถานะอมตะไม่ได้เลย โอเค แล้วก็อยู่จนหมดเวลา โอเค แล้วก็ถัดไปมันจะมีทางด้านของ เอ่อ ความทรงจำที่เลือนหาย อืม ไม่รับความเสียหาย เออ ก็เหมือนอมตะนั่นแหละ ไม่ ไม่ต่าง โอเค อันนี้ อันนี้ passive นี้ไม่มีอะไร อันแรกเนี่ยเป็นอมตะ อันสองนี่ก็ได้เป็นอมตะเลย อันสามเนี่ยคือสถานะความโกรธก็คือเป็นเพิ่ม อ่า damage อันนี้ อืม stack ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ stack ได้ยี่สิบ stack เหมือนกัน อืม เอฟเฟกต์เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเขียนมาซ้ำทำไมนะ เพราะบางทีปกติมันไม่เขียนนะอันนี้ อ่ะ ถัดไปมาดูอาวุธบ้าง อาวุธเฉพาะตัวละครนะ ถ้าบวกสิบเนี่ย เอ่อ หลังจากตัว เอ่อ ตัวละครเนี่ยจะได้รับโล่เท่ากับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีคงอยู่ได้สอง turn เอ่อ ไม่สามารถลบล้างได้ อืม โอเค ก็ถือว่าเหมือนเริ่ม turn มาได้รับโล่ฟรีๆประมาณนี้ แต่ว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีก็ไม่ได้หนามากนะ เป็นตัวละครแท้ง แต่ว่า skill แทบจะทั้งหมดเนี่ยแม่งเล่นกับพลังโจมตีหมดเลย คืออันเนี้ยมัน ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนแค่ตัวละคร fighter มันไม่ใช่แบบแท้งจ๋าขนาดนั้นนะ เหมือนมิสซิรี่อสูรเนี่ยเป็น damage ในคราบของ support อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็เป็น damage ในคราบของแท้งอะไรประมาณเนี้ย อืม ถัดไป ถ้าบวกยี่สิบเนี่ย อ่า เมื่อตัวละครเมื่อโจมตีศัตรูที่มีสถานะ ไม่แน่ใจว่าสถานะอะไร จะไม่สนใจต้านทาน damage และป้องกันความเสียหายของคู่ต่อสู้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือน ตีแล้วไม่สนป้องกันคู่ต่อสู้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรคล้ายๆอย่างนั้นนะอะ แล้วก็ถัดไปถ้าเป็นบวก สามสิบ เนี่ย ความเร็วบวก สามสิบ หน่วย แล้วก็เมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ย ได้รับ stack ความโกรธทันที สิบ stack นั่นเองนะ เริ่มเกมมาเนี่ย ถ้าเรามีอาวุธบวก สามสิบ นะ เริ่มเกมมาเนี่ย เราตีแรงขึ้นเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ประมาณนี้ ถัดไป เอ่อเมื่อเอฟเฟกต์อมตะของสถานะไอจาก passive สุดท้ายอ่ะสิ้นสุดลงจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อศัตรูที่ เอช พี ต่ำที่สุดตามจำนวนชั้นของอ่าความโกรธที่สะสมไว้ ถ้าสมมติเรามี สิบ stack ใช่ไหมมันก็นั่นแหละหัก สิบ stack หลังจากหักเสร็จปุ๊บมันก็จะสร้างความเสียหายประมาณนั้นอ่ะโดยทุกหนึ่งชั้นเนี่ยจะสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของอากาศะถ้าเราหักไป ยี่สิบ stack เท่ากับว่าศัตรูเนี่ยจะโดน damage ไป ยี่สิบคูณห้าสิบ เท่าไหร่วะ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งร้อย ไม่ใช่ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน ใช่ไหม ถ้าสมมติหักไป ยี่สิบ stack stack และห้าสิบก็ต้องเป็น หนึ่งพันสิใช่ไหมอ่ะต้องเป็น หนึ่งพัน damage ต้องเป็น หนึ่งพัน ของพลังโจมตีเออ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเออประมาณนั้น ถ้าผิดขออภัยนะ แล้วก็หากเป้าหมายเนี่ยถูกสังหารเนี่ยตัวละครอากาศะเนี่ยจะได้รับสถานะอมตะอีกครั้งหนึ่งคือสถานะคำสัญญานั่นแหละประมาณนี้แต่ว่า ผมคิดว่าไอ้ระเบิดอันเนี้ย ถ้าไปโดนใส่ตัวที่มันมีอมตะ ผมคิดว่ามันไม่ตาย แล้วก็ไอ้ passive คำสัญญาที่มันบอกว่าถ้าศัตรูตายจะได้เนี่ยมันก็จะวืด แล้วอย่างคือตัวละครมันอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามุยมุยเนี่ยถ้าเก็บ stack ครบเนี่ยมันตีทะลุอมตะตัวละครหรือเปล่า ถ้าตีทะลุอมตะเนี่ยคือตัวละครมันค่อนข้างโดนแก้ทางง่ายมาก คือ จะทำให้เก่งมาก็ก็เก่ง แต่ว่าเหมือนเอามาให้มุย ฟันทิ้งอ่ะประมาณเนี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันตอนตัวละครมันเข้านะ อ่าตอนตัวละครเข้า เซิร์ฟ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของเราคือเจอเอ่อจีนย่อสองอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะจะได้ลองด้วยว่ามัน work หรือเปล่านะแต่ว่าจากที่ดูเนี่ย จากที่ดูนะ ถ้าตัดเรื่องเจอมุจิโร่ออกเนี่ยผมคิดว่าตัวละครมันเก่งเก่งมาก แต่ว่าติดตรงมุจิโร่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะแก้ทางอากาศะหรือเปล่า ถ้ามันแก้ทางเนี่ย มุจิโร่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างจำเป็นในทีมมาก ในทีม meta แต่ว่าถ้ามันแก้ทางไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าก็มุจิโร่อาจจะตก meta ไวหน่อยประมาณนี้เพราะว่ามันแก้ทางอมตะของตัวละครใหม่ไม่ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงตอนมันเข้าเซิร์ฟเอ่อจีนย่อสองของเราแล้วก็จะทำการสุ่มให้เพราะว่าเซิร์ฟเนี่ยผมไม่ได้เล่น ผมไม่ได้เล่นนานมากแล้ว นานมากๆตั้งแต่ตอน น่าจะมิจิคัตสึเข้าอ่ะมิจิเข้าเซิร์ฟจีนหลักตอนไหนก็ตอนนั้นแหละที่ผมไม่ได้เล่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างยาวมาก เพราะฉะนั้นเลยแบบเดี๋ยวรอเข้าตอนจีนย่อสองเนี่ยหรือว่าเซิร์ฟลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา test กันอีกทีนึงว่ามันจะ work หรือเปล่านะนี้อ่ะคร่าวๆตัวละครประมาณนี้แล้วก็ตัวละครไม่น่าจะมี skin นะจากที่ดู จากที่ดูเนี่ยไม่มี skin ผมคิดว่าอาจจะ ในอนาคตอาจจะมีก็ได้ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีนะ เอาไว้ก่อนแล้วก็ อันนี้กิจกรรมไม่สุ่มนี่ อ่า mini profile กับกรอบนะ ถือว่าสวยงามนะนี่สวยสวยเข้าธีมความรักเลยนะ นี่ประมาณนี้อ่ะเป็นอีกหนึ่งคู่รักนะที่ค่อนข้างน่าเห็นใจนะในอนิเมะในมังงะนะนี้อืมใครที่ดูมาแล้วก็น่าจะพอรู้นะนี่อ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม